เปิดภาพเวิร์คช็อปเกมโกงเกม ละครใหม่เก้าจับคู่กระทิงครั้งแรก ก่อนที่จะเข้าสู่เกมของการโกง BEC Studio จัดเวิร์กช็อปการแสดงสุดเข้มข้นให้กับกระทิงขุนณรงค์ เก้า สุภัสสรา ณ ณภัทร 3 นักแสดงจากละครเรื่องเกมโกงเกม The Schemer Game ที่จะมีกำหนดเปิดกล้องถ่ายทำในเดือนนี้ โดยโต้งไตรยุทธกิ่งภาพรผู้กำกับและ Head of Production BEC Studio คว้าครูเอณัฐพงษ์ วงศ์กวีไพโรจน์มารับหน้าที่ครูผู้ฝึกสอนการแสดงให้กับนักแสดงทั้ง 3 คน เริ่มจากติวเข้มรายบุคคลไปจนถึงจับกลุ่มทำเวิร์กช็อปร่วมกัน เริ่มจากเก้า สุภัสสราที่ต้องดึงคาแรคเตอร์ในบทริสาที่ดูภายนอกเป็นคนเย็นชา ดูเป็นเด็กต่อต้านสังคม แต่ทั้งหมดเป็นเพียงกำแพงที่เธอสร้างขึ้นมาไว้ห่อหุ้มจิตใจที่ว่างเปล่า ริสาพบว่าตัวเองเป็นหนี้นอกระบบจำนวนมากกว่า 10 ล้านบาท จากพ่อของเธอที่ทิ้งหนี้ไว้แล้วหายตัวไปอย่างลึกลับทำให้ทางรอดเดียวของเธอคือการเป็นนักต้มตุ๋นตามด้วยกระทิงขุนณรงค์ที่ต้องรับบทโก อดีตนายตำรวจผู้ผันตัวมาเป็นนักต้มตุ๋นภายนอกดูเป็นคนกะล่อนเห็นแก่ตัวหน้าเงิน แต่จริงๆแล้วโกเป็นคนที่มักจะแคร์ความรู้สึกของคนอื่นก่อนตัวเองอยู่เสมอ และเขาคนนี้คือคนที่กุมความลับเกี่ยวกับการหายตัวไปของผู้เป็นพ่อของริสา และสุดท้าย ณ ณภัทรรับบทมังกร เด็กบ้านรวยชนชั้นสูง เขาเป็นเด็ก genius เป็นคนชอบเก็บตัว ชอบศึกษา ชอบเล่นมายากล จินตนาการสูง ชอบเขียนบล็อกนิยายโจรกรรม และเขาเป็นนักต้มตุ๋นก็เพราะอยากจะช่วยริสามีชีวิตที่ดีกว่านี้ หลังจากที่ได้ทำการวิเคราะห์เจาะลึกลักษณะนิสัยคาแรคเตอร์ของแต่ละคนแบบถ่องแท้แล้ว ครูเอและพี่โต้งผู้กำกับก็ได้ลองให้ฝึกการแสดง โดยการแจกโจทย์ที่ต้องแสดงคนเดียว มีทั้งแบบห้ามใช้เสียง และใช้เสียง สุดท้ายเป็นการนับเวลาถอยหลัง 60 วินาที เพื่อกดดันให้นักแสดงได้แสดงภายในเวลาที่กำหนดให้ งานนี้ทำเอานักแสดงต้องเค้นพลังออกมากันแบบสุดชีวิต เพื่อให้เข้าถึงบทบาทการแบบสุดความสามารถ รอติดตามชมบทบาทของทั้ง 3 คนได้ในเกมโกงเกม The Schemer Game เร็วๆนี้ทางช่อง 3 ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus